ได้เวลา on stage เปิดโชว์เด็ดๆ จากเด็กๆทั่วประเทศกับ Show Reel จิ๋วแจ๋วขอต้อนรับน้องเคนนี่ณธัชพงศ์นักเปียโนตัวจิ๋วสวัสดีครับแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเคนนี่ณธัชพงศ์ Apiwat ตั้งสกุล อายุ 8 ปี อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอน IEP เยีย 3/3 กรุงเทพมหานครครับผม
ครับผมน้องเคนนี่ไหนวันนี้มีโชว์อะไรมาให้พวกเราได้ดูกันครับ
วันนี้ผมจะมาเล่นเพลง Canon in D ให้ฟังครับ
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยครับน้องเคนนี่พร้อมเลยไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมโชว์จากน้องเคนนี่กันเลยครับ โอ้โห เล่นได้สุดยอดมากๆเลยครับ ไหนเล่นได้เก่งขนาดนี้อยากรู้เลยครับว่าฝึกเปียโนมานานหรือยังครับน้องเคนนี่
เล่นตั้งแต่ดนตรีเด็กเล็กครับ ตอนนั้นอายุ3 ขวบครับ ตอนนั้นครูกดเปียโนให้ฟัง ผมก็เลยชอบเสียงเปียโน ก็เลยบอกคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยสนับสนุนให้ผมเรียนเปียโนต่อครับ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเล่นเปียโนล่ะครับ
เพราะเสียงมันเพราะและตอนเล่นมันสนุกเพลิดเพลินครับ
พูดถึงเรื่องที่เอาเพลงมาโชว์ในวันนี้ดีกว่า อยากรู้ครับว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาโชว์ครับ
เพราะเพลงนี้มันเพราะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นผมฟังเพลงนี้มาครับ และชอบเพลงนี้ก็เลยถามคุณพ่อว่าเพลงนี้เพลงอะไร คุณพ่อก็เลยบอกว่า Canon in D ก็เลยอยากเล่นเปียโนเพลงนี้ขึ้นมา
แล้วเพลงนี้มันยากหรือว่าง่ายยังไงบ้าง
มีทั้งยากทั้งง่ายครับ ท่อนง่ายคือท่อน intro และท่อนยากคือท่อน arpeggio เป็นท่อนหลัง broken chord
แล้วอย่างเพลงนี้เนี่ยเราใช้เวลาฝึกซ้อมนานไหม
เริ่มจากหัดดูจาก YouTube ครับ ใช้เวลา2
ครับผม
อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์
ครับ
2 อาทิตย์นี่คือเล่นได้เลยเหรอครับ หรือว่า
เล่นได้แต่ยังไม่คล่องครับ แล้วเล่นให้ครูฟัง ครูก็เลยบอกปลื้มครับ ครูก็เลยสอนรายละเอียด แล้วผมก็เลยเล่นสไตล์ของตัวเองได้ ใช้เวลา2 อาทิตย์ครับ2 เดือนครับ
เอาละครับ พี่กันได้ข่าวมาว่าน้องเคนนี่เนี่ยได้ไปร่วมแสดงโชว์กับวงดนตรีไทยของมหาวิทยาลัยมหิดลไหนรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจและภูมิใจครับ เพราะเล่นกับดนตรีชนิดอื่นมันยาก และพอเล่นกับดนตรีชนิดอื่นต้องเล่นจังหวะให้เหมือนกันครับ
แล้วที่เราไปร่วมแสดงเนี่ยมีเครื่องดนตรีไหนบ้างที่เราไปร่วมแสดงครับ
มีซออู้ มีไวโอลิน
ครับ
และมีเปียโนผมครับ
แล้วนอกจากไปร่วมแสดงเนี้ยครับเราได้มีการไปแข่งขันเปียโนบ้างไหม
มีครับ
มีหรอแล้วได้รางวัลมาบ้างไหมครับ
ได้รางวัลมาครับ
อยากรู้ครับรางวัลอะไร ที่หนึ่งเลยหรือเปล่า
หนึ่งคือไปแสดงที่ The 14 Hong Kong International Piano Open Competition ได้รางวัลที่2ครับ อีกรางวัลหนึ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดคือ The First Bangkok International Performing Arts Piano 2023 ผมได้เหรียญทองครับ รางวัลแรก คือรางวัลที่ผมไปประกวดที่ The 8 MCGP Piano Competition 2022 ผมได้เหรียญเงินครับผม
เอาละครับน้องเคนนี่เนี่ยไปประกวดมาเยอะมากๆเลยรวมถึงไปร่วมแสดงมาด้วยอยากรู้ครับว่าน้องเคนนี่มีแบบตื่นเวทีหรือว่ากลัวเวทีบ้างไหมครับ
มีตื่นเต้นบ้างครับ
มีตื่นเต้นบ้างแล้วเราจัดการกับความตื่นเต้นยังไงครับ
ผมหายใจเข้าหายใจออกครับ
หายใจเข้าหายใจออก
ผมซ้อมเยอะมาแล้ว ผมเตรียมพร้อมได้แล้ว ผมก็ไม่กลัวเวทีครับ
ก็คือเหมือนทำใจเราเนี่ยให้สงบก่อนแล้วเราก็บอกกับตัวเองใช่ไหมครับว่าเราซ้อมมาแล้วนะแล้วก็เล่นจริงเหมือนที่ซ้อมใช่ไหมครับ
ครับ
เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยน้องเคนนี่เตรียมตัวสอบวัดระดับเลื่อนขั้นเปียโนด้วยใช่ไหม เราเตรียมตัวแบ่งเวลายังไงบ้างครับ
แบ่งเวลา เริ่มจากกลับจากโรงเรียนครับ ผมซ้อมเปียโนวันละ1 ชั่วโมง ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ ผม ตื่นนอนขึ้นมาแล้วผมซ้อมเปียโน1 ชั่วโมงเหมือนกันครับ
แล้วเก่งแบบนี้เนี่ยอยากรู้ครับว่ามีใครเป็นไอดอลหรือเปล่า
คนแรกคือหลังหลางครับ
พี่กันไม่คุ้นเลยเขาเป็นใครครับอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
เป็น Chinese pianist
แปลว่าเขาต้องเล่นเปียโนเก่งมากเลย
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งล่ะครับใครเหรอครับ
เป็นครูของผมเองครับ
ครูชื่ออะไรครับ
ชื่อปรมาพรปรมิชัยครับ หรือว่าเรียกว่าครูแต้วครับ
อ๋อครูแต้วก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลของน้องเคนนี่เลยแปลว่าครูแต้วนี่ต้องเล่นเปียโนเก่งมากๆเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหเก่งแบบนี้พี่กันอยากรู้ครับว่าน้องเคนนี่เนี่ยมีเคล็ดลับหรือว่ามีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆไหมในการฝึกเล่นเปียโนอะครับ
เพื่อนๆฝึกซ้อมเยอะๆนะครับ ซ้อมให้สม่ำเสมอครับ
ฝึกซ้อมบ่อยๆฝึกซ้อมเยอะๆแล้วก็ให้มันสม่ำเสมอใช่ไหมล่ะครับ
ครับ
โอ้โหโอเคครับผมสุดท้ายนี้ครับพี่กันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะติดตามน้องเคนนี่ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ติดตามผมได้ที่ YouTube Kenny Apiwat และติดตามผมได้ที่ TikTok Kenny Club ครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามน้องเคนนี่ก็อย่าลืมไปติดตามน้องเคนนี่ได้นะครับ เอาละครับ วันนี้น้องเคนนี่เก่งแล้วก็สุดยอดมากๆเลย วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย